โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ผม Kokeen นะครับและนี่คือ Lost in Random นอ เรากำลังจะไปเล่นบอร์ดเกมกันนะที่ราชินีให้มอบหมายเรามาเพื่อไปเอาแขนของนิสกา ผมต้องเปลี่ยนไพ่ไหมเนี่ยอุ้ยเปลี่ยนไพ่เอาไพ่ ไอ้นั่นมาก่อนครับเพื่อ ประโยชน์สุขของเราไปนี้ เราก็เอาอะไรออกดีวะเนี่ยเอาโล่ออกก็ได้อะโอเค ลุย
Finish this fight by destroying the tower.
Baroness Scarlet ครับ
To destroy the tower, you must lead your playing piece onto the appropriate tile in order to fire your cannons.
จบเกมนี้ โดยการทำลายเสา เพื่อที่จะทำลายเสา ก็ต้องเดิน หมาก ไปอย่างที่ที่กำหนดไว้เพื่อที่ยิงปืนใหญ่โอ้ โอเค เดินหมากให้ไปถึงจุดยิงปืนใหญ่ครับ ได้เลย เดินหมากทอยโอเค <laughs> กำลังลืมเลยว่ามันต้องทอยยังไงนะต้องเก็บไปนี่ครับคิตตัน อุ้ยมองไม่เห็น โอ้โดนมุมกล้อง ไอ้ หลบได้อะดีหลบได้อะดี ทอยก่อนได้เปรียบปะผมมี ไม่มีอะไรเลยเก็บอันนี้ไว้ครับ แล้วเดินซะ เย่
The walls rise.
กำแพงเกิดขึ้นแล้ว กำแพงมาครับอุ้ยอะไรวะเนี่ยมันยิงผมตอนที่คัตซีนแม่งเอ๋ยขี้โกง เดี๋ยว มาจั่วไพ่เลยปะรีบเดินครับรีบเดินทำเวลามองไม่เห็นนะดิ มีอยู่3ใช่ไหม ลดไป1ก่อนครับเหลือ2ครับแล้วเอา เติมเลือดแป๊บมันเหลือ0แล้วเอาบิงมา เอ๊ะ เดิน สวยครับได้ปืนใหญ่พอดีเลย
Shoot the button to fire the cannon.
เอาล่ะยิง ที่ปุ่มนี้ยิงที่ปุ่มนี้เหรอปุ่มนี้คือฝั่งนู้นเลยนะไก่ มา go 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 เฮ้ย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 อยู่ไหนครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปยิงสวยครับ โอ้โหมันแรก1-1เอ้า จั่วไพ่ได้ยังอ่ะจั่วครับจั่ว มาเร็ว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 ตามกระดิ่งฮิวไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระดิ่งฮิวจมน้ำได้ด้วยเหรอวะ What the hell เอ้ยโอ้โหช้าไปอะดีช้าไปอะดีโทษทีว่ะเพื่อน ตัวใหญ่มาจากไหนวะเนี่ยครับ สวยครับ มา ไม่โดน อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ตายไหม ไม่ตายเลยเหรอ ไม่จะไม่ตายเลยเหรอ จะไม่ตายจริงเหรอคะจะไม่ตาย เอ้ยหลบได้หลบได้ ปึ๊บ สีม่วงอยู่ไหนนะ ปืนใหญ่อยู่ไหนอะ ผมมองไม่เห็นปืนใหญ่อะ หรือว่ายังไม่มาวะโอเค ไม่เป็นไร อยู่นี่ครับปืนใหญ่เราได้2ใช่ปะก็1 2พอดีเลย ถ้างั้นไม่ต้องใช้ใบนั้น เอา มีของเล่นอีกแล้วเนี่ย สนุกซะเหลือเกินไป1 2ปึ๊บ แล้วอยู่ตรงนี้พอดีครับ
Shoot the button to fire the cannon.
โอ้โหจบเกม จบไหมวะ ตบได้ดี แล้วฟาดเข้าไป
We're halfway there.
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางเองเหรอเนี่ย ไปสิ ตบ
Look out! Walls are rising.
กำแพงขึ้นแล้ว นี่ไง สวยครับ โอ้โห โคตรแรงเลยแล้วเนี่ย จั่วไพ่อ๋อจะจั่วไพ่ก็จั่วไม่ได้จั่วไพ่2ครับผมต้องการ3อ่ะ1 2เนี่ยมันไปกำแพงอีกแล้วว่าโอ้ย1ครับในที่สุด GG easy เติมดาบ แล้วก็ เติมวันนี้ครับไป
Shoot the button to fire the cannon.
ไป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 เร็วเร็วเร็วก่อนที่จะโดน จริง สวยครับ ในที่สุด <sighs> สู้กันอย่างยาวนาน Blink Attack มีแล้วอ่ะ ซื้อมาเองกับมือ เราได้แขนของนิสกามาแล้วครับ เย่ Mechanical Arm แขนกลคนแปรฮะ Bye for now ดูแขนของนิสกาเป็นยังไงล่ะ
No.
ไม่เป็นไปไม่
Impossible.
ได้
You can't have it. Give it here!
เธอจะเอาไป ไม่ได้นะเอามาดิเอา ก็บอกว่าถ้าเธอเอาไปได้ก็ให้ฉันไม่ใช่หรือไงฮือเจ๊
A clever head on those shoulders, soldier.
หัวแหลมนัก หรือไง ฮะ
I suppose it was a royal promise I gave you.
โอเค ตาม สัญญาก็ได้
You have a future in my militia, even. Very well.
อย่างน้อยเนี่ยอนาคตของเธอก็สดใสในฐานของฉัน
Keep the arm.
นะ
And if you see Nishka, tell her, never mind.
เก็บ แค้นไปแล้วถ้าเจอนิสกาก็ฝากบอกด้วย
Just
ช่างมาเถอะ
treat her well.
ดูแลเธอให้ ดีล่ะ
She's earned that, at least.
อย่างน้อยเธอควรจะรับแบบนั้น เอใบ
Armed with Nishka's
เสียงดังซะเหลือเกิน
arm, even had all she needed to remind the old bodyguard of the Baroness.
แขนของนิส กา พบแล้ว สิ่งที่จะทำให้เธอคิดถึง
She just hoped it would be enough to change the course of this war.
ตอนที่เธอเป็นบริการ อยู่ หวังว่าสิ่งนั้นจะทำให้เปลี่ยนแปลงสงครามนี้ได้นะได้ครับหวังเหมือนกันครับ พาผมมาที่เมือง4ทีนะ พุ่งชนหน่อยใครก็ได้พุ่งชนสวยครับ มา เจ็บเจ็บเจ็บ ตายหมดยัง เย่ หมดซากที เกือบตายนะเมื่อกี้ ทางเปิดปะขอบคุณครับทางนี้เรายังไม่ได้มา อยากได้ยาอมฤตหรือเปล่าแล้วโดยแมนนี่อะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรทำอะไรใครทำอะไร ทางนี้ครับ อ๋อนี่คือซากหุ่นยนต์ของพ่อของราชาคนก่อนอะ แล้วก็จะมีอาวุธที่ใช้ฆ่าเขาอยู่ครับก็คือดาบนี่นี่เองใช่ไหม อุ้ย น็อต อุ้ย จะบอกว่าตื่นนะ ผมยังไม่ได้จัดเด็กเลย โอ้ยหัวยักษ์ แหม คำเตือนจากสิ่งที่ตายไปแล้วงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยเธอเองงั้นเหรอ มันจะคุยอยู่ ฉันคุยกับเธออยู่นะสาวน้อย ต้องการอะไร คำถามก็คือฉันไม่ใช่ว่าต้องการอะไร ฉันต้องการอะไรฉันก็ได้ทั้งนั้นน่ะแหละ ทั้งโลกนี้ ต้องคำนับให้แก่ฉัน คำนับให้แก่ การทอยของฉัน ฉันคือราชินีสาวน้อย แล้วเธอ จากบ้านมาไกลเหลือเกินเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าวันเนอร์โอ้โหเหยียดบ้านเกิดแล้ว เอาพี่สาวคืนมา โอ้ ฉันมีพี่สาวเธอด้วยอย่างนั้นเหรอ พอดีว่ามีเด็กเยอะมากเลยอะนะ แบบเยอะ เยอะซะเหลือเกินน่ะ มาถึงนี่ มาทำลายความสงบสุขของที่นี่ เอาเรื่องเหมือนกันนี่ เธอคงต้องจับตาดูเธอไว้เลยใช่ไหมล่ะเธอชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อ แง่ล่ะ เธอจะต้องได้รับสิ่งที่ไม่เชื่อฟังฉัน จากการที่มองคนเบื้องบนด้วยตานั่นแล้วก็ปฏิเสธเธอ แต่ว่าคนเบื้องบนนั้นน่ะทนได้ไม่นานหรอกนะ ขังเด็กนั่นไว้ ทำลายเธอซะ รับทราบครับนายท่านโอ้โห ฉันชื่ออีเวน อีเวนกันเหรอ รู้จักชื่อนั้นนี่นะ ยังกับว่ามาจากฝันเลยนะอุ้ย เธอคือสาวขี้เหงานั่นใช่ไหมล่ะ ล่องลอยอยู่ในโลกที่ไม่ควรจะอยู่ อนาคตเธอน่ะมีแต่ความเจ็บปวดเท่านั้น ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ แค่พูดน่ะ พูดที่เคยได้ยินมาก่อน จากคนนับไม่ถ้วน พวกเขาก็ล้มเหลวและแน่นอนว่าเธอก็ด้วย แต่ว่าฉันกับไดซี่ ลูกเต๋า เธอมีลูกเต๋างั้นเหรอ จะมาหุยพูดไปทำไมเรา บอกมาสิอีเวน ไปเจอเพื่อนมาจากไหนล่ะ เธอได้เจอหุบเขามาหรือเปล่า เธอเจอหุบเขาของลูกเต๋ามาอย่างนั้นเหรอบอกมาสิว่าอยู่ไหนอีเวน บอกฉันมาว่าเธอเจอลูกเต๋าแล้วก่อนที่ฉันจะ เอาดาบมาอีเวน จับแล้วครับหัวยักษ์ โอ้โหไม่น่าไปบอกเลยว่ามีลูกเต๋าอยู่กับตัวเนี้ย อาวุธที่ใช้ในการสังหารนะครับเจอละ เย้กลับไปหานิสกากันแต่งเด็กแป๊บ โอเค เราต้องกลับไปไหนนะ วายการ์ดฮิล ที่นี่เดี๋ยวนะมันมี quest อยู่ครับที่เราต้องหา พี่สาวสามแฝดอะ ใช่ปะ นี่ไงเจอแล้วครับคนหนึ่ง
Hello, Even.
สวัสดีอี เวน
I wasn't expecting to find you here.
ไม่คิดเลยว่าเจอเธอที่นี่นะ พี่สาวกำลังตามหาอยู่ นะ
You've done well to find me, Even.
ทำได้ดีมากที่ เจอฉันอีเวน
I know my sisters appreciate it.
ฉันรู้ว่าพี่สาวฉันก็
I do.
ขอบใจเรื่องนั้นเหมือนกันฉันก็ด้วย
I'm to go to the safe spot by the sword bridges.
ฉันจะไปที่ นั่น
Then you're to join us, and we're to give you something, right?
จากนั้น เธอก็จะมาหาเราเราก็จะให้ของเธอใช่ไหมล่ะใช่รู้ได้ยังไงนะ
Because I know you, Even,
ว่าฉันรู้จักเธอไง อีเวน
and I hope I will see you again.
หวังว่าเจอเธออีกนะ อ๋อ ทุกคนรู้จัก ยกเว้นเรา เจอแล้วครับ Underground แล้วเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยตรงนี้ก็มี นี่ที่นี่ทางไปไหนนะเนี่ย มันน่ากลัวจังเลย ผมต้องมาตามหาพี่สาวก่อนใช่ไหม เจอที่ฮิวแล้วครับอุ้ย โอ้โหอย่าบอกนะอุ้ยชาโดว์แมนว่ะ นึกว่าจะเจออะไร
You're taking a long time
ใช้เวลา นานมากเลยนะทำสิ่งที่ต้องการเนี่ยฮะอีเวน
doing what I want, Even. Too long.
นานเกินไป
Even,
อีเวน มัน
it's cold.
หนาวมากเลย
And it's getting colder.
และมันจะหนาวมากขึ้นด้วย เฮ้ย ก็ บัฟกันอยู่ใช่ไหมเล่าเธอต้องการฉัน เหมือนกันนั่นแหละ
Maybe I do need you.
บางทีฉันก็ต้องการเธอเหมือนกัน
Maybe I don't.
หรือว่าไม่ต้องการกันแน่นะ
But I know it won't make a difference to this child soon.
แต่ ฉันรู้ แต่ว่าเด็กเนี่ยมันคงไม่สำคัญหรอก
When his body is,
ตอนที่ร่างกายของเขาน่ะ
at last, as cold as mine.
จะตัวเย็นเหมือนกับฉันยังไงล่ะ ไปไหนก็ไปไป ก็ทำได้แค่ขู่แหละ เพราะถ้าไม่มีเรามันสงครามก็ไม่จบหรอกครับมันก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยกำลังจบสงครามนี้อยู่เว้ย โอ้เจ๊เจอเจ๊ก่อนเนาะเนี่ยมาผมเจอคุณทุกคนแล้วครับเจอบารอนเนสมาแล้ว
You have?
เจอแล้วเหรอ
Describe her to me.
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ เธอเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเจอมาเลย เอ๊ นั่นมันก่อนที่จะรู้สึกว่าชุดของเธอได้ทำมาจากปืนใหญ่ด้วยอุ้ย
Amazing.
น่าทึ่ง มาก
Thank you for this. It will enhance my stratagems for sure.
ขอบคุณนะ แบบนี้ฉันได้คิดยุทธวิธีเพิ่มขึ้นเจอดุ๊กมาแล้วครับ
You have? Describe him to me.
ไหนไหนว่ามาสิ เขาอยากจะ เขานุ่มมากแล้วก็ <laughs> คอยดูเนี่ย แบบโคตรขี้เกียจเท่าที่เคยเจอมาเลยคือไอ้หนุ่มคนเนี้ยนะ
Incredible.
น่าทึ่งน่าทึ่ง
All this information helps my strategies become even more unstoppable.
ขอบคุณ มากขอบคุณพวกนี้จะ ทำให้ฉันวางกลยุทธ์ได้ และแน่นอน ฉันจะหยุดไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วโอเค นั่นแหละครบสามพี่น้องแล้ว ครับ
That's right, and it's been
อ๋อ
educational.
ถือว่าได้รู้เพิ่ม เยอะเลย
They all seem to be stuck in the same chaotic, squabbling roles they have had since they were children.
ดูเหมือนว่าเขาเนี่ย จะมีปัญหากัน อยู่สินะ ตั้งแต่เด็กเลย เนี่ย
Granny was wise to order me not to take any sides.
นายนี่น่ะ ฉลาดแล้วที่บอกว่า
I see that. Here, I would like to give you a token of my appreciation,
อย่าไปเข้า ข้างใครเลย เข้าใจละ
with my thanks.
เอานี่ไปเดี๋ยวไปคำบอกคุณนะให้ตังค์ผมมาปะ ขอบคุณครับ ปืนกดอุ้ย เอาว่าปืนกดจาก No Dice War ครับ โอ้โหสมัยนั้นสมัยแบบราชินีเลยนี่หว่าอุ้ยสุดยอด ได้เลย น่าใช้อ่ะเอามาใช้ดีกว่า เอ๊ะ แต่งเด็กเรียบร้อยครับโอ้โหมัน ยิงใส่
So much haste in someone so small.
โอ้ โหตัวแค่นี้แต่ เร็วซะเหลือเกิน
Stay and breathe for a moment.
นะ
Welcome to the Warrior's Meditation.
มิสเตอร์โมโนครับ
It's much calmer than the Warrior's training.
สวัสดี สู่การทำสมาธิของนักรบ อุ้ยที่นี่น่ะ มันสงบมากมากกว่าการฝึกนักรบสิ สวัสดีค่ะ
Greetings, truth and victory seeker.
สวัสดี
To begin,
ผู้ที่ค้นหาความจริงและชัยชนะ
stretch your arms.
ก่อนอื่นก็กางแขนมาสิโอเค
Excellent.
ยอดเยี่ยมมากต่อไป
Now, exhale all tension from your body.
ผ่อนคลายร่างกายโอเคครับ
Excellent.
ยอดเยี่ยมมากต่อไป
Now, stand on one foot and hop.
ยืนขาเดียวแล้วกระโดดแบบนี้เหรอคะ
Excellent.
น่าทึ่งมาก
You are now a trained and centered warrior, ready to go out and win victory for your inner triplet.
ตอนนี้ เธอรับ การฝึกแล้ว นักรบน้อย พร้อมจะออกไปชนะ กับสามแฝดในจิตใจนั่นหรือยัง โอ้โหมาแล้วค่ะกำลังมาเลยค่ะ
I simply cannot stress this enough.
<laughs> ยอดเยี่ยมมาก
Excellent.
น่าทึ่งเหลือเกิน
No further questions.
ไม่มี คำถามต่อไปแล้ว
This class is concluded.
ถือว่าจบคลาสเรียนแค่นี้ <laughs> ครับ หนูน่าเรียนทั้งวิชาของคุณแล้วก็วิชาของนักรบเลยนะ
And what did you learn?
แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างล่ะ ชอบของนักรบมากกว่าค่ะโทษที
Well, that's certainly an opinion.
ก็
Maybe a wrong opinion, actually.
ถือว่าเป็นความ เห็นยังไงก็ดีแหละนะ อาจจะเป็นความเห็นที่ผิด
It's not for me to say if that opinion is definitely wrong, even if it is, by all measures,
ก็ได้ <laughs> อันที่จริงฉันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันผิดไปทั้งหมด
so wrong.
แต่ว่ามันก็ผิดนั่นแหละ
Thanks for the, again, quite possibly wrong
ขอบคุณอีก ครั้งนะที่ เลือกทางได้ผิดซะเหลือเกิน
feedback.
โอ้ยผมเลือกทางผิดเหรอ ผมไปคุยกับคุณนักรบคนนั้นดีกว่าแบบปลุกพลังใจ แบบยาฮูอยู่ไหนวะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ เอาแล้วชาโดว์แมนครับ ขวางอีกแล้วว่ามีประเด็นมะเนี่ย
Even,
อีเวน
did you
นี่เธอ
forget about
ลืมฉันหรือเปล่า อุ้ยเจ้าหนู
Child.
เงียบซะ
She's not coming.
เธอไม่มาหรอก
You need to give up hope.
ทิ้งความหวังไปได้แล้ว โอ้ยอย่าไปฟังมันเบิร์น
Oh, he can't hear you.
โอ้เขาไม่ได้ยินเธอหรอกนะ
And soon,
และอีกเดี๋ยว
he won't hear anything
เขาก็ไม่ได้ยินอะไรอีกแล้วล่ะนะ
ever again.
อีกตลอดไปเลย กำลังเร่งให้อยู่เนี่ย
Oh,
โอ้
are you?
อย่างนั้นหรอกเหรอ <laughs> ยังวิ่ง เล่นอยู่เลย
Because from where I'm lurking,
เพราะจากที่ที่ฉันดูอยู่ เนี่ย
all I see is you playing detective
ก็เห็นแต่ว่าเธอเล่นเป็นนักสืบ
and wasting Bernard's time.
แล้วก็ทำให้เบิร์นเสียเวลาไปเรื่อยๆ โอ้ยผมทำ quest อยู่อันตีอะไรกัน
Hello, Even.
สวัสดีอีเวน พี่สาวเธอกำลังตามหาเธออยู่นะ
Poor Even. You still don't know how to say what you want.
อีเวนที่สงสาร ยังไม่รู้เลยว่าฉัน ต้องการอะไรแต่ก็ไม่เป็นอะไร
But it's okay. I know you, Even.
รู้จักเธออีเวน
You understand me, don't you?
เธอเข้าใจฉันใช่ไหม อันที่จริงก็ไม่นะแต่ว่า
My sisters. I've been looking for them too.
พี่สาวฉันน่ะ ฉันก็ตามหาพวกนั้นเหมือนกัน
You want to tell me that we're to meet by the sword bridges, don't you?
บอกให้ไปเจอที่ซอสบิดใช่ไหม
I'll go there now.
เดี๋ยวจะไปนะ
Join us when we're all gathered, and I will have something for you.
ถ้าเจอกัน แล้ว เดี๋ยวจะมีของให้ ครบแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มี เย่ มา ผมว่าเบิร์นจะตายแน่เลยว่ะดูทรงละ <laughs> ถ้าผมยังเล่น side quest แบบนี้เบิร์นไม่น่ารอด โอ้ dungeon ทางนี้ครับ เฮ้ย มันเป็นทางกลับไปซอสบิดใช่ไหม ข้างล่างคือชาโดว์แมนนี่ว่าลอยเราอยู่นะ ใช่ปะใช่ชาโดว์แมนปะโอ้ยติดอะไรนี่ ไม่ใช่ครับคนละคน อันนี้ปิ๊บ เบิร์นจะตายไหมวะ <laughs> ยังไงเจอแล้วครบครับ
Hello, Even.
สวัสดีอีเวน <coughs> เอาแล้วคนอื่นหายไปไหนอะ
Even now, you don't dare ask the question you most want answered, even.
ตอนนี้เธอก็ยังจะไม่อยากถามคำถามเลย นะ
It's okay. We all work within the systems we're trapped in.
ไม่เป็นไร พวกเราก็ต้องอยู่ใน ระบบที่ถูกขังไว้นั่นแหละ
I thank you for your help. You found us and helped us, and nothing lasts forever.
ขอบคุณที่ช่วย นะ เธอเจอพวก เราแล้วก็ช่วยพวกเรา แต่ว่าทุกอย่างมันไม่ยั่งยืนหรอก
I'm sorry, Even.
ขอโทษนะอี เวน
I know this isn't the ending you wanted.
ฉันรู้ว่าจุดจบนี้เธอไม่ ต้องการ
I know I'm broken.
ฉันรู้ว่าฉันพังสลาย
I know I can't be fixed.
แล้ว
But now I can rest.
ฉันซ่อมแซมไม่ ได้ แต่ว่าตอนนี้ ฉันพักได้แล้วเธอเป็นผีเหรอ
For what it's worth, I hope you find Odd, Even.
ก็ หวังว่าเธอเจอออนนะอีเวนแ
And when you do,
ล้วถ้าเจอแล้ว
I hope she's not like me.
หวังว่าเธอจะไม่เป็นแบบฉันนะอี
Even,
เวน
there are three heads you need to be careful of,
มันมีสามหัวที่ต้อง ระวัง เอาไว้
but they're not the triplets you think they are.
แต่ว่าพวกนั้นไม่ใช่แฝดสามที่เธอ ต้องที่คิดหรอกแต่
You have so much pain ahead of you.
เธอมีความเจ็บ ปวดที่รอเธออยู่มากเลย
I promised you a gift.
ฉันสัญญาใจ ของเธอ
This is all I can give you.
แต่ว่านี่คือสิ่งที่ฉัน ให้เธอได้
A dead girl, hoping with all her heart that your lost sister won't share her fate.
คนที่ตายไป แล้ว หวังด้วยใจทั้งหมด ว่าพี่สาวของเธอนั้นจะต้องไม่เจอกับชะตากรรมแบบเดียวกับเธอ The Egg of Hate ครับ The Egg คือ Death ป่ะ Death เหรอ ความตายเหรอ Death of Hate เหรอ โอ้โห เอาว่ะ ของดีแล้วเนี่ย
Even noticed her small companion
อี เวนสังเกตว่าเพื่อนตัวน้อยของเธอนั้น
looked like he had something he wanted to say.
อยากจะพูดอะไรบางอย่าง ใช่ฉันชอบเธออะไรสิทำไมอ่ะ ก็ไม่รู้อะดีคือ ว่าเราทำให้เรื่องอันตรายเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ทั้งเธอหรอกนะ คือ จมหัวจมท้ายกันแล้วครับ เรากำลังช่วยคนอยู่จำไว้ล่ะ แต่ว่า <laughs> ฉันคิดว่ามันเยี่ยมมากเลยนะ ไม่น่ากลัวเลย เธอมีความสามารถมากเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อ ฉันคิดว่าเธอเป็นครอบครัวเดียวกับฉันเหมือนกัน เธอกับฉันผจญโลกนี้ไงล่ะได้สิ โย่สร้างความมั่นใจครับ ตัดเด็กแป๊บ เอาอะไรเข้าดีอ่ะ เอ้ย เอาอะไรออกดีอ่ะ ถ้าผมเอาอันนั้นเข้าอ่ะผมอยากเอานี้เข้ามากเลยอ่ะ ไหนวะ ไว้ล่ะ ไป เจอนิซ่าแล้วเย่ มามีของมาให้แล้วเจ๊ เอาไป
What were we talking about again?
เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะ อ่ะ มีนิ้วก้อยนี่จากเขา
That finger. It reminds me of something.
นิ้วนั่น ฉันคิดออกเลยนะ น่ะ
It was the fight with the
ตอนที่ฉัน กำลังสู้กับราชาแล้ว
king, and he
ก็
and I
เขา
and we.
กับฉันแล้วพวกเรา
I'm afraid it's gone.
มัน
But it's become clearer.
อยู่ดีๆก็นึกไม่ออกแล้วอ่ะแต่ว่า
Bring me more.
เอามาอีก
I need more to remember.
เริ่มจะนึกออกแล้วเหรอนะ โอเค มี
What were we talking about again?
เรื่องอะไรนะ มี นี่รูปนี้
Oh, that portrait of the children, the triplets,
ที่ดูให้มายังไงล่ะ อ๋อ รูปนี่อย่างนั้นรูปเหมือน ของเด็กๆ
and their father.
สามแฝด
That poor father,
แล้วก็ คุณพ่อของเขาคุณพ่อหนังสารของเขาพระราชาถูกฆ่าตอนที่
the king, killed, killed while he...
เขา
I can't remember.
ฉันจำไม่ได้แล้วโอเคครับ อยากได้อีก
I need more
มีอีกอ่ะ อยากได้อีกก็เอาไปอีก
What were we talking about again?
อ่ะ บารเนสเอาแขนมาให้
My arm.
แขนฉันถึงก็เหรอ
I remember. I wore this.
ฉัน จำได้ฉันเคย ใส่มันนี่
I used this to help defend the king when he...
ฉันใช้เจ้านี่เ พื่อปกป้องพระราชาตอนที่เขา
On that night when he...
คืนนั้นตอนที่ เขาแต่จากนั้นมันก็
But then it... Oh, it's gone.
นึกไม่ออกแล้วอ่ะ
Gone.
โอ้ my god
Please bring me more object.
เอาไปเอา ดาบนี่ไป
What were we talking about again?
นี่อาวุธที่ฆ่าราชาน่ะ
By the dice maker, I remember this.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยฉันจำได้ แล้ว
It came for us so quickly, so savage, we couldn't...
มันเกิดขึ้นไว มาก แรงแรงมากฉัน
Oh,
ไม่
it's on the tip of my tongue and then it's gone.
มันติดอยู่ที่ปากฉันเนี่ยแล้วมันก็ นึกไม่ออกแล้วขอโทษนะ
I'm sorry, Even. What were we talking about?
อีเวนต์เราคุยอะไรกันอยู่ โอ้โหอาวุธที่ใช้ฆ่าราชาครับ
Please, Even, bring me more artifacts.
อ๋อละอีเวนต์เอาของมาฉันอีกนะ
They each help, but together I'm sure I can
ทุกอย่างช่วยได้หมด เลย โอ้โหมันครบแล้วไม่ใช่หรอแต่ว่า
remember something.
มีของอีกครับ
What were we talking about again?
หมดแล้วนี่
Yes, Even, you've
อ๋อใช่ใช่อีเวนต์เธอทำได้
done it.
แล้ว
Seeing them all together, I remember
พอเห็นพวกนี้ทั้งหมดแล้วฉัน จำได้ทุกอย่างเลย
everything.
ทุกอย่าง เลยพระเจ้า
Oh, by the dice maker, you've saved me.
เธอช่วยฉันเอาไว้แล้วสินะ ครับ นึกว่าต้องไปหาอะไรเพิ่มอีกตกกระจายระฆังดังแล้ว ว่ามา อยากรู้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมารวมกันเลยครับ3คน
All right, which one of you pranksters rang the bell?
ทำไมบารอนเนต ลอยมาวะ โอเค ใครมาแกล้งลั่นระฆังกันเนี่ยฉันรู้ว่ามันเป็นกับดักนักฆ่าสินะ
Shush, children!
เงียบนะเด็กๆนิส
Nishka.
You're alive!
ก้าเหรอ ยังไม่ ตายอย่างนั้นเหรอ
You should all be ashamed
น่าสมเพชชะมัด
to have disgraced your father's beloved freedom so, and how proud he was of you.
ทำลายกับอาณาจักรที่พ่อ รักขนาดนี้ได้ยังไงกัน
But bloody this
มาก่อ เรื่องแบบนี้เนี่ยนะ
is just not how he raised you.
เขาไม่ได้เลี้ยงมาเธอมาแบบนี้ซะหน่อย
Listen,
ฟังนะ
I was there that doomed night when your father was murdered.
คืนนั้นฉันอยู่ที่ นั่น ตอนที่พ่อพวกเธอถูกฆ่า
And Nishka the bodyguard recounted vividly what had happened that night.
และนิช กา ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นให้ ฟัง
Tales of guard duty gone awry,
เรื่องราวขององครักษ์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
of a blade against mechanical arm,
ของดาบที่ฟันเข้ากับแขนเหล็กนั่น
cold-blooded murder.
I was going to roll my dice.
ฉันกำลังจะทอยลูกเต๋า
That's how fights were done in those days. But this murderer didn't play by the rules.
นั่นแหละเราสู้กันแบบนั้นมา ก่อน แต่ว่าฆาตกรคนนี้ไม่ได้ทำตามกฎของเราแขนฉันถูกตัด
My trusty arm was cut off. I returned the favor and tore off the perpetrator's finger.
ฉันก็เลย ตัดนิ้วมันออกซะ
And that perpetrator was
และเจ้านั่นก็คือ
the Shadow Man.
ชาโดว์แมนยังไงล่ะ เอา
Busted.
ถูกจับซะแล้วสิ อุ๊ย คืนเด็กมาให้เราด้วยครับ
Oh, hey,
เบอร์นี่
there you are.
อยู่นี่เองเหรอ โอ้ โห
I should have been there to guide you all.
ฉันควรอยู่นั่นเพื่อดูแล พวกเธอ
I went mad with guilt for failing your father, and I ran away.
ฉัน โมโหมาก แล้วก็รู้สึกผิดมาก ฉันก็เลยหนีออกมา
I am so sorry.
ฉันขอโทษนะ
It appears that this war
ดูเหมือนว่าสงครามเนี่ยอาจจะ
might have been for naught.
เปล่าประโยชน์ใช่ กันเหรอ
This war was all because you three never talked to each other!
เป็นพวก เธอ 3 คนนะไม่เคยคุยกันต่างหากเรา
You people are the worst!
พวกแกนี่มันหัวแตกที่สุด กลับบ้านดีกว่า <laughs> แล้วเป็นพี่น้องนะครับ เรายิ่งมีปมกับพี่น้องอยู่ไง โอ้โห
Thanks for the outfit, Bernie. You think you'll be okay now?
ขอบคุณสำหรับชุดนะเบอร์นี่แต่น่าจะไม่เป็นไรอ่ะแน่นอน
Sure thing. I can find my way home to Onecroft with my eyes closed.
ฉันกลับไปวันคอฟได้
Easy peasy.
ชิวๆเลย
Don't worry, Even.
ไม่ต้องห่วงนะอีเวน
I'll make sure he gets home.
จะไปส่ง เขาเอง
And good luck to you.
แล้วก็ขอให้เธอโชคดีนะ
I'm not good at goodbyes.
ฉันบอกลาไม่เก่งเลย อ่ะ
Say hi to Odd.
ฝากสวัสดีออสด้วยนะ อ๋อเกือบลืมแน่
Oh, I almost forgot. You like Pips, right?
เธอชอบพิปใช่ไหม
This is all that was left of Mr.
อันนี้คือ
Shady when you poofed him. Weird, huh?
ที่มันเหลือตอนที่เรา
Oh, <laughs> thank you.
จัดการเข้าไปอ่ะอ๋อขอบคุณนะ อุ้ย
Hey guys.
นี่พวกนาย <laughs> โอเค
All right. Here goes nothing.
ไปแล้วนะ ขึ้น ไอ้นี่นั่นแหละครับกอนโดล่า spider spider กอนโดล่ารูมาสเตอร์โบ อ้าวซ้ำแล้วก็ได้ปิ๊บมาครับ เอาไว้อัปเกรดขอให้น้องไดซี่เรา นี่สนิซี่เอ้ยสนิซี่อะไรวะไม่ใช่ <laughs> สนิสชื่ออะไรนะสนิซ่า ลืม ปะไดซี่ นั่งกระเช้ากัน
Dicey!
โอ้ยไดซี่
Wait!
รอด้วย ไปไม่ปรึกษาเลย ชุดเหมือน Little Nightmare เหมือนกันนะชุดเนี้ย <laughs> ทำไมมันคล้ายๆเลยวะ ประตูเปิดแล้วครับ จะได้นั่งรถรางกระเช้าชิวๆหรือเปล่า โอ้ย เอาว่ะไปแล้ว เย้ ตัวเที่ยวเดียวไปสู่ซิกโทเปีย เหมือนห้องนอนเลยอุ้ย โดน เฮ้ยมันเรียกพวก ฮัลโหลฮัลโหล เอา เจ้าหนูเบอร์นาร์ดกลับมาที่ยังไงเหรอ หรือว่ากลัวโลกนี้หรือไงฮะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เดี๋ยวฉันจะจัดการกับมันเอง ตอนนี้ เราต้องรีบไปที่ปราสาทแล้ว จ้าได้เลยจ้า ฮะ พูดอะไรยังอะ ยังไม่ถึงเมืองสี่เลยจะไปที่ปราสาทได้ยังไง เมืองสามไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับตามหาร่องรอยของออสต่อนะ โอเคน่าจะได้พักกันตรงนี้แหละเย่ที่สไปเดอร์กอนโดล่านะครับ กระเช้าแมงมุม โอเคครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กันไว้ได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน Lost in Random part หน้านะครับ <laughs> ลืมชื่อทุกทีเลยตายเถอะโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ